บอกให้ อืมมาสิ
บอกสิ คุณเป็นใคร
นั่นสิ
เอ้ย พี่สมิง
บอกดีกว่า
เออ
จะได้ไม่เป็นศัตรูกันไง
พี่สมิงอย่า
ทุกอย่างจะเป็นความลับสำหรับไอ้สมิงไม่ได้ เข้าใจไหม สร้อยกลับไปซะ อยู่กับผู้ชายหน้าตาแบบนี้เป็นอันตรายเปล่าๆ
เออไม่จริงหรอกจ้ะ
สร้อยรู้จักกับพี่มากี่ปี แล้วรู้จักผู้ชายคนนี้กี่ชั่วโมง แถมยังไม่รู้ด้วยว่าหัวนอนปลายตีนของมันมาจากไหนซะด้วยซ้ำ
หัวนอนปลายตีนมันไม่สำคัญนะ สำคัญที่ไอ้คนไม่มีหัวนอนปลายตีนอย่างฉันมันไม่ชอบการวางโตซะด้วย
ถ้างั้นก็บอกไปสิว่าเอ็งเนี่ยเป็นใคร
อย่าอย่าทำเขาพี่สมิง
อืม หรือปะ ว่าไง ว่าไง เอ็งจะพูดหรือไม่พูด
ฉันบอกแล้วฉันไม่รู้
ใครจะทำให้เอ็งพูดเดี๋ยวนี้มา
เฮ้ยอย่า
เฮ้ย เฮ้ย ฮะ
อ๋อ
เฮ้ย โอ้
ฮะ เฮ้ย
ไม่
เฮ้ย
โอ้ย เฮ้ย มึงทีนี้ละมึง
เฮ้ยหยุด
พ่อช่วยเขาด้วยเถอะ
หยุดนะสมิง ทำอะไรก็เกินกว่าเหตุเสมอความยังไม่ชัดก็ก่อเรื่องซะแล้ว
ก็มันยั่วออกอย่างนั้นน่ะ
อืม
นั่นแน่เราถามมาดูสิ คนอะไร ไม่รู้จักว่าตัวเองน่ะเป็นใคร
อืม
แต่ถ้ามีเหตุผลดี ก็พอจะตอบได้
ก็บอกมาสิว่า
อ๋อบอกแน่ แต่ไม่ใช่เวลานี้และกับคนอย่างแก
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวสมิง ถ้าไม่เชื่อกันก็เลิกนับถือกันออกไปข้างนอกข้ามีเรื่องจะคุยกับเอง
เออแล้วก็จะกลับมาถามเองใหม่
อืม
โถนั่นแน่
มาดิ
โอ้ยโอ
อุ้ย้ อุ้ย
โอ้
เจ็บมากไหม
ย พอทนได้อุ้ยหมัดหนักอย่างกับหิน เอ้
สร้อยจะทายาแล้วก็เช็ดแผลให้นะจ๊ะ
ย เออดอกสร้อย
ค่ะ
อืม